กึกกึกเลยภาพนี่บ่ไปเลยเว้าเลย ถ่ายธรรมดาครับ
เซียนบ่อหนองแวงกำลังนั่งจอบพี่น้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่การตกปลาหนองแวงเนาะครับ วันนี้น้ามาเล่นน้ำกะได้ไปแล้วล่ะครับ สองสามตัวครับผม ปลานวลจันทร์ เดี๋ยวเฮาลุ้นกันต่อไปครับ ว่าสิมีช็อตให้เบิ่งบ่เนาะครับ ลุ้นครับ